ระหว่างนี้นั่ง
บ่ได้แผ่นปิดตาสองชั้นก็มี
ระหว่างนี้นั่งท้าห้อยไปก่อน
แม่เอิ้น
น้องอาเซงน้องนาละมือมือวันนี้อันผู้ได้สิตำมักฮุ่งนี่นะมื้อนี้นะ
น้องมาสิ
น้องอาเซงสิตำบ่
ถ้าจำก็ได้
เป็นอะไรน้องอาเซงซีมไปเมื่อกี้นี่นะ
แซ่บหลาย
แสบเนาะแสบส้มคาแข้งพ้นไปเก็บอยู่เนาะ
อืม
อาเซงคือว่าเสียบยากแท้ น้องอาเซงอย่ากินไล่แม่ปันกันกินไหม
น้องเสียงไม้ที่สองแล้ว
กินไล่เนี่ย นี่ หอยเขากำลังล้าง ก็ได้ไล่อยู่ เนาะนาลาเนาะ
โอ้ไปใส่ผม
โอ้สุดหลายดอกนี่นาลามาแต่ไส้นี่
ไอ้ฟาร์ม
คือ <laughs> ใส่สุดหลายดอก ลองยืดเอื่อยเบิ่งดูนะละ นี่ สุดหลายดอกยาวๆงามๆมาแอกท่าไป ใส่ส้นสูงเนาะ เป็นสาวจีนเลย
ล้างโผล่ด้วย
ฝนตกบ่ได้เก็บอัน ผักบงมาซ้ำเนาะ ระหว่างนี้นั่ง
บ่ได้แผ่นปิดตาสองชั้นก็มี
ระหว่างนี้นั่งท้าห้อยไปก่อน
แม่เอิ้นแผ่นปิดตาสองชั้นข้อยตอนนั้นข้อยไว้หั้นยังยังอยู่บ่
อันเด้อ ทิมโลติเจ้าป้าไว้ใส่ป้าไว้โต๊ะนอกบ่ คันป้าไว้โต๊ะนอกแทบบ่เหลือแล้วคันถ้าป้าไว้กล้องแท้ลองไปซอกเบิ่ง เพราะว่า บ่ฮู้แล้วก็ปวดทิมน่ะ
บ่ข้อยก็ไปอยู่โตอัน
ลองไปเบิ่งดู
ที่โตหั้นแหละ
เออลองไปซอกเบิ่งดู บางเทื่อก็อยู่บางเทื่อก็บ่อยู่ นอเซ็งเฝ้าห้อยเด้อเจ้าเป่าไฟเด้อเด้อ <laughs> ห้อยสุกแล้วอย่าลักกินได้
กินหมดเลยขี้ก็กินเลย
<laughs> สิกินขี้ห้อยเอาอีกแล้วน้องอาเซ็งมื้อนี้อยากกินขี้ห้อยว่าซั่น <laughs> จัดไป ปอกเปลือกมักฮุงเบิ่งมักฮุงกะหน่วยใหญ่ใหญ่ น้องอาเซ็งมักของใหญ่บ่ <laughs> น้องอาเซ็ง
บ่มัก
มักมักมักฮุงใหญ่บ่
คงมี บ่มักส่ำนั้นซื่อๆ
มักแต่ส่ำนั้นบ่มักอันใหญ่มักส่ำนั้นซื่อๆโอเคมักส่ำนั้นเนาะสิพอกินอยู่บ่นี่ พอนานากินผู้เดียวสิตินาละ
น้ากินบ่หมด
นาลากินบ่หมดนาลาเอาไหมดูลองไปนั่งอยู่หั่นดู นาลาบอกว่าคันนาลามาดังไฟอยู่นี่นาลาสินั่งอยู่บนหันพอดีเลยว่าซั่น <laughs> มันสิบ่ฮ้อนบ่นาลา ระวังดำได้ <laughs> แต่อีต้นน้องนะน้องนุ่งเสื้อน้องฟาร์ม สุดกว่ามาใหญ่ <laughs> ดีกว่านุ่งเครื่องเปียกเนาะนาลาเนาะ น้องเซ็งยอมนุ่งเครื่องเปียกมันใหญ่โพดบ่มั่นใจ
ยานา <laughs> ลงเสื้อตรงนั้นลง
อย่า
YouTube บ่มี เอฟ ซี อีกแล้ว
<laughs> อย่านุ่งเสื้อแบบนั้นล่ะสิบ่มี เอฟ ซี
บ่แม่นว่า อะไรได้ว่ามันใหญ่โพด
มันใหญ่โพดเนาะ แต่ก็งามอยู่งามไปในแบบนึง
อืมของน้องนารามันก็งาม
<laughs> นั่นน่าจะคือบ่แก่ตัวนี้ให้น้องเซ็งนุ่งซะ
น้องตัวนั้นแน่
<laughs> น้องอาเซ็งน้องนาละมื้อมื้อบัดนี้อันผู้ใดสิตำมักหุ่งนี่นะมื้อนี้นะ
น้องเสียง
น้องอาเซ็งสิตำบ่
ไม่จำก็ได้
ข้อแซ่บๆเด้ออาเซ็งเด้อ
โดยแซ่บเผ็ด
แซ่บๆเผ็ดๆโอ้ความอัน
นัวนัว
รสนัวๆ <laughs> รสชาติที่แซ่บของน้องอาเซ็งก็คือต้องเผ็ดเนาะคันบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บน้องบ่ น้องนาราก็มักกินเผ็ดกินเผ็ด <laughs> นารากินตำบักหุ่งได้บ่
ได้
เศร้าแล้วบ่ยัง
ตาม
เศร้าแล้วเนาะกินได้แล้วเนาะบัดนี้ มีอารมณ์แล้วเนาะสดชื่นแล้ว
อืม
<laughs> คืออันมือเฮ็ดข้าวต้มเอ้ยฟาร์มเข้าไปเบิ่งนาราบูดบูด บอกจังได้ก็บ่เห็นยิ้มเลย เอออันมากอันนั้นน่ะน้องอาเซ็งมากอันมะพร้าวน้อยของเจ้าหั่นน่ะ
อืม
เอ้ยฟาร์มไปลงแล้ว เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเฮาต้องกินน้ำเปลือกเฮาเอาไปล้างแล้วเฮาก็กินทั้งเปลือกเลยแต่ว่าเฮาบ่ต้องกัดแบบเฮาต้องกัดยาวๆนะคือมะฮุ่งเจ้าหั่นน่ะต้องกัดแบบมือเจ้าจับนะต้องกัดกัดครึ่งนึงเลย แต่ว่าอันเฮากินมื้อนั้นหั้นแม่นเฮากัดห้างมันเนาะเฮากัดมาน้อยเดียว แล้วมันก็เลยฟาดเฮาต้องกัดแบบลวงตังหั่นน่ะลวงซื่อลวงยาวหั่นน่ะแล้วมันบ่ฟาดมันแสบว่าซั่นเขาว่านะ <laughs> เฮากินผิดวิธี เขาว่าเฮาปอกเปลือกแล้วอันเฮากินนี้หมดแล้วความแสบเขาว่านั่นนี่แหละ เอ้ยเอ้ยฟาร์มก็ว่าเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> กัดกินมันฟาดเด้เนาะ
อืม
มาอีกหน่วยนึงแล้วเด้มาหุ่งนะน้องอาเซ็ง
หัวโอนอีกว่านะโอ้
สิกินตำมะฮุ่งฝีมือน้องอาเซ็งก่อนน้องอาเซ็งมักตำ อันน้องอาเซ็งนี่ต้องแม่น อันแซ่บเกลือกับเผ็ด <laughs> น้องอาเซ็งตำนี่
รอบนี้นะเซ็งสิใส่เป็นหนัวไล่ไล่
สิใส่ความแป้งนัวหลายๆให้มันล้นเลยเนาะ เปลี่ยนแผนกแล้ว <laughs> เปลี่ยนแผนกแล้ว
เอาเผ็ดบ่พอละ
อันนี้อยู่ อันนี้อยู่แผนกอันตั้มแล้ว อันนั้นอยู่แผนกซอยปะนี่นะเปลี่ยนแผนกกันแล้ว
บ่พอเผ็ด
หน้าที่รับผิดชอบบ่พอแล้วอยู่ตนพุ่น <laughs> บ่พอแล้วอยู่ตนพุ่นเนาะเซ็งใส่มักเผ็ดไปจากเม็ดเนาะเซ็งได้นับอยู่บ่
บ่ฮู้แล้ว
บ่นับเลย เผ็ดไว้ก่อนมีหยังก็กินตำบักหุ่งต้องมีหยังใส่
มักเลน
มักเล่นนี่บ่มีแล้วนี่
อืมอืม
น้องอาเซ็งบอกว่าพอแล้วว่าซั่นใส่หมดแล้วบ่พอได้จังได๋น้องอาเซ็งเอ้อน้องนาราก็ล่าสุดเอาอันแครอทมาปอกป่นกับมักหุ่งแล้วเนาะอู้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  <laughs> ระวังระวังเอาไม่ดูหน่อยอาเซ็งอืมว่าซั่นแกะปึ๊บสิใส่ปากแล้วเอาออกได้ได้อันนั้นน่ะจะสิกินขี้แล้ว
ก็อยากกิน
ก็อยากกินว่าซั่นโอ้โหเสียดายบ่อยากทิ่มเลยเนาะ
อืม
นี่เลยหอยสุกแล้วตอนนี้เรากำลังเอาหอยออกมานะคะก็สิไปปิ้งบัดนี้ทนบ่ได้แล้ว <laughs> มีคนทนบ่ได้แล้วสิเอาไปจำแจ้วแล้วเอ้ยก็หูละ
ไปกินก็
ไปกินก่อนว่าซั่นทนบ่ได้ <laughs> น้ำลายสิไหลน้ำนาลาว่าแสบหั่นแหละ
อืม
เฮ็ดเป็นคนมาปิ้งก็นี่เฮ็ดปิ้งเอาแจเดียวเอาเอาไปล้าง
นาลายกนี่นะอย่านะเซ็งสิกินหมด <laughs> เป็นแนวใดเนาะเซ็งซีมไปเมื่อกี้นี่นะ
แซ่บหลาย
แสบเนาะแสบส้มคาแข้งพ่นไปเก็บอยู่เนาะ
อืม
น้องนาลาเดบ่อยากซีมซีมติอยากซีมอยู่บ่
บ่ฮู้ก็อยากอยู่
บ่ ก็อยากอยู่ไปซีมไปซีมมึงดูคันอยากโตตุยขนาดเนาะห้อยเนาะ
อืม
บักตุยๆเลยบ่แกะก็บ่แกะอะเซ็งแกะแต่ในมันออกนี่บ่บ่บ่แกะบ่นี้มันออกนะอัน
หมอตัวเข้าเนาะเนาะ
นี่นะนี่นะนี่นะตัวอยู่ในนี่นะอืม
เรื่องนี้เนาะ
เพราะว่ากินแล้วมันสิเบื่อได้อันนั้นน่ะ
อยาก
อยากเฮ็ดแต่อันใหญ่ๆซื่อๆว่าซั่นเนาะว่าซั่นปานนั้นว่าบ่มักอันใหญ่ปานนี้ละบอกว่าอยากเฮ็ดอันใหญ่บ่ได้แล้วเนาะน้องนาราเนาะ
อยากเห็นห้อยซื่อๆบ่แม่นขนาด
อยากเฮ็ดน้อย อยากเฮ็ดน้อยบ่แม่นอันนั้นอันใดคิดคิดเลิกแล้วเนาะเซ็งนี่ อุ๊ย <laughs> ต่ำกันสำเนาะบ่แม่นว่าเจ้าเอายนเอาของเอ้ยฟาร์มทิมยนไปทางคุณแล้วบ่ <laughs> ใจตรงกันตลอดแท้วะระวังระวังตดออกเด้อนอนใส่บ่นั่งตั้งนะอยู่ซื่อๆแล้วได้ยินตื้อเป็นตาแสบเนาะห้อยมันเอออัน
ไข่มัน
ไข่มันคันไข่ปลานี่คือสิบ่พอแล้วมักกินไข่บ่นานาเจ้ากะ
มัก
มักเนาะโนสิ่งเด็ดมักกินไข่บ่
บ่ค่อยมัก
บ่ค่อยมักเลยนารากินไข่เทื่อละหน่วยหรือสองหน่วย
เถไข่ยังไข่ไข่
อ้าวตำกันอีกแล้ว
ไข่ไข่
ไข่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 เออไข่ไข่มันไข่สองหน่วย
เอาแท้
แม่นบ่ไข่ไข่มันไข่สองหน่วยเด้ค่ะ
น้องว่าบ่มักกินไข่ปลาซื่อๆแต่กับไข่อ่าไก่นี่ก็มักอยู่
เออบ่มักแต่ไข่ปลาเนาะ
อืม
น้องนารามักเนาะ
อืม
ตักตักไปผสมกับหอยแล้วก็เสียบไม้ปิ้งเนาะนาราเนาะกลืนน้ำลายแล้วเนาะฮอดขั้นตอนนี้กะ
ดีที่เราเอามือใส่ถุงยางเรามากั้นมันจังเข้า
บีบจนทุ่งแตกพุ่นเด้อนาราเด้อ <laughs> ทุ่งบ่แตกบ่ต้องเศร้าเด้ก็สิ่งคือว่าเสียบยากแท้
น้องนาราเฮ็ดแล้วบัดนี้
<laughs> ว่าเราหัวคือเล็กได้นี่จังเจ้านี่อืม
เป็นไรมันยากบ่
ยัง
ก็บ่ต้องไปแทงใส่ตาใส่หัวมันแหละมันยาก
ได้แล้วได้แล้วสุกแล้วมึงดูโอ้สีเหลืองๆแบบนี้เนาะหอมบ่น้องนั่นละปิ้งนะหอมหนูเสียงได้หอมบ่หอมเนาะ
<laughs> แพง
ค่อยได้เด้ออกหมดเด้เสียดายเด้ค่อยๆตำอย่าเฮ็ดแห้งหลายหนูสิเอ้ยเฮ็ดค่อยๆแน่มันออกหมดแล้ว ซิมเบิ่งดูน้องอาเซ็งน้องนารามาซิมเบิ่งดู คือสิเป็นตาแซ่บอยู่ เบิ่งจากสีสันละ
อืม เผ็ด
อืม ยังบ่เผ็ดอยู่มักเผ็ดหลายปานนั้นกะ
กับเผ็ดอยู่แต่กะว่านี้ จะชอบเอา ไปทำนี้ได้เลย
เอาลงมือได้บาดนี้ จัดไป
เลย
กินเลยน้องอาเซ็งเอิญเขาจะมากินห้อยเด้อค่ะ
มาเด้อกินหอยกับ
กินห้อย กินห้อยกับน้องอาเซ็งโอกินห้อยกับตำมะฮุ่ง
มาเด้อกินหอยเด้อ
มาเด้อกินห้อยเนาะนี่ปิ้งห้อยปิ้งห้อยเฮานี่เลย อันนี้ตำมะฮุ่งแล้วก็อันนี้แม่นอาเซ็งอาเซ็งว่ากินห้อยกับตำมะฮุ่งบ่เป็นกินห้อยกับน้องอาเซ็งเด้น้องนาราเอาเลยน้องนาราโอ้น้องนารามีนวด
หอมมากเลย อืม
<laughs> ดำๆวันนี้นะเสร็จไหมน้องนารามีนวด
แมว
มาเด้อทุกคนมากินนำกันเนาะแซ่บๆเลยนี่ เดี๋ยวน้องฟาร์มข้อโตไปกินก่อนยานน้องอาเซ็งสิกินหมดเนาะยานสิบ่ทันน้องอาเซ็งอย่ากินหลายแม่ปันกันกินไหม
น้องเสียงไม้ที่สองแล้ว
กินหลายเนี่ย
<laughs>
เรายกเด้ออาเซ็งเด้อแต่ว่ากินน้อยได้ก็ดี <laughs> บ่แม่นเด้อ
กินรส
อืม
ไม่ต้องละ
มาเด้อทุกคนกินนำกันแซ่บแฮงทึกใจบ่นั่นละทึกใจอยู่เนาะน้องอาเซ็งเด้อทึกใจบ่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกชื่อเกลือ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น้องอาเซ็งบ่ทึกใจเลยแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว